ทุกคนวันนี้หนูก็จะมาเล่น เกม Roblox กันนะคะ คือหนูเพิ่งทำคลิปเต็มของใน YouTube ครั้งแรกนะคะ
ช่วยลดสิว
ก็
ได้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ไม่รู้ช่องหนูชื่ออะไรนะคะ ไปดูเอาเองกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะ อันนี้หนูใช้เป็นแบบว่า ใช้แท็บเล็ตเล่นนะคะ ถ้าใช้คอมนี่หนูเล่นไม่เป็นนะ
โหโดนัทหน้าแน่นจัดเต็ม
ฝากติดตามกันเยอะๆหน่อยนะคะทุกคน
ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใสสุขภาพดี
หนูจะมา
ลองเลย
เล่นเกมแบบนี้
อาหารแมวทา
ทุกวัน
ประโยชน์ที่เลือกได้ทำจากปลาทูน่า
อ่ะ แต่ว่าหนูอาจจะไม่ลงหรือไม่ลง เอ้ย ลงหรือไม่ลงก็ได้นะคะ
เลือกทา
คราวหน้าหนูจะนับวินด้วยนะคะ วินบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ ก็คือเออชนะนั่นเอง นับชนะนะ ว่าเราชนะได้เท่าไหร่แล้ว
ไอ้ผู้ชายขายตัว
<coughs> หนูมีไอนิดนึงนะคะทุกคน ก็อาจจะ ไม่สบายก็ได้นะ แต่ว่าไม่ได้เป็นโควิดนะคะทุกคนเนาะ ช่วงนี้โควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วนะคะทุกคนก็ เอ่อระมัดระวังตัวกันด้วยนะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะ
Swimming pool.
ไป ไปกันต่อค่ะทุกคน คราวหน้าถ้าเรานับวินนับแค่ห้าพอนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเล่นยากมาก แถมยังยาวอีกด้วย เออ งั้นเดี๋ยวเราไปตรงด้านบนเลยแล้วกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน อ่ะ เมื่อกี้เราเล่นจากตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ น่าจะใช่แหละ ไปกันต่อนะ
จันนี้สี่ทุ่มครึ่งเกลือวันเดอร์
อู้
สามสิบเอ็ดดูออนไลน์แอป
อ่ะ
วันดี
ตรงนี้ยากมาก แต่ว่าไม่ยากเกิน เกินไปสำหรับเรานะคะทุกคน เอ้ยสำหรับหนูนะคะ ตรงนี้ต้องระวัง
Playlist ที่เข้าใจคุณ
ว้าว ว้าว
สัมผัสผิวที่ดูกระจ่างใสทุกครั้งที่ใช้
ว้าว โอเคค่ะทุกคน
พร้อมเผยความมั่นใจในตัวคุณ
ตอนนี้คลิปยาวประมาณสองนาทีครึ่งแล้วนะคะ
เรยากูต้าโกจิพลัส ผิวดูเรียบ เนียนนุ่ม ชุ่มชื้น น่าสัมผัส ผิวสวยดูใส
ที่รู้ไม่ใช่เพราะอะไรคือ
ใช้เรยา
มันเห็นอยู่นะคะว่าเราอัดไปกี่นาทีแล้วนะคะ
สนับสนุนโดยอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกของทุกภาคทั่วไทยปีสองวันนี้ถึงยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไปกันต่อค่ะทุกคน
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งจริง
สำหรับใครเล่นแบบนี้ไม่ผ่านนะ
โอเคเฮอร์เบิล
ก็เป็นกำลังใจเอ้ย
ในวันนี้ถ้าคุณอายสามารถค้นพบคนโสดของเธอได้
เป็นกำลังใจให้เล่นผ่านนะคะ
และคนคนนั้นจะกลายเป็น winner สุดหรูด้วยกันนะมีครับ
เล่นผ่านหลายๆคนเลยจะได้มีเพื่อน มีเพื่อนมาเล่นผ่านด้วยกันนะ
ร้านลาติราร้านอาหารสเปนที่ตั้งอยู่ชั้นแปดภายในพีทเวนตี้ทรี
คืออันนี้เรา เอ้ยคืออันนี้หนูผ่านมาหลายรอบมาก
Tower ซอย สุขุมวิท ยี่สิบสาม
บางอันที่ไม่ได้พูดถึงนะคะก็
ที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหลุดจากความวุ่นวายมาสู่โลกที่เงียบสงบและโรแมนติกพร้อมกันนี้คุณจะได้ดื่มด่ำกับความอร่อยของอาหารสเปนร่วมสมัยจากเชฟซานโดรอากิเลรา
ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอาจเผลอลืมไปในช่อง TikTok พูดว่าเราตลอดเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อ
เชฟจากเมืองบาร์เซโลนา ที่พิถีพิถันสร้างสรรค์ในทุกจาน เช่น โจเซลิโต ปาเลตา เนื้อหมูแฮมออร์แกนิก ปาโดรเนสเปปเปอร์ พริกเขียวสเปน Galician octopus หนวดหมึกยักษ์ย่างเสิร์ฟพร้อมโมโคโรโคจากพริกแดงสเปน ribeye วากิว ribeye ย่างเสิร์ฟกับซอสเนื้อสูตรเฉพาะของร้าน
ใครอยากเล่นกับเรานะคะเรา
ตบท้ายด้วยของหวานอย่างเมโลโกโตเนสและ
เราเขียนชื่อไปให้แล้วนะคะทุกคน
รูปไลท์แครมบรูเล่หากคุณเป็นอีกคนที่ชื่นชอบบรรยากาศความสงบและผ่อนคลาย
ใครไม่เห็นก็เออดูด้านล่างได้เลยนะ
พร้อมกับลิ้มลองอาหารสเปนแล้วล่ะก็ร้านลามิราเป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณไม่ควรพลาด
อันนี้เราเล่นเร็วนิดหน่อยนะคะไม่ได้ speed up นะ
เมื่อช่วงที่แล้วคุณอายเลือกตัดคุณบุชออก
สำหรับใครมองเป็น
เรา คิดว่าคุณบุชไม่มองหญิงการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกต้องหรือไม่ไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
speed up นะก็ขอโทษด้วยค่ะเราเพราะ หนูเล่น เร็วเฉยๆอยากให้คลิปมันไม่อยากให้คลิปยาวเกินนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  แป๊บแป๊บแป๊บ hold on man hold on
ทำไมวะ
จะไปจีบเขาเนี่ย
โอเค
เองสถานะอะไร เออ
คุณอาอยากรู้ไหมครับ ถ้าคุณอาอยากรู้ขอ mini bug
อีกนิดเดียว ก็จะถึงแล้วนะคะทุกคน
mini heart
เออ
ให้ผมหน่อยนะฮะ
โอเค
อุ้ย
<coughs> ตรงนี้อาจจะไม่มีคนแก้เหมือนโททาวเวอร์นะคะ
สมหวังละกลับบ้านละ
เฮ้ยไม่ได้โอ้โหไอ้นี่งอแงว่ะ เอาเอาสักทีอะ
เพราะว่าตรงนี้มีคนถึงแบบนิดเดียวเอง
โอเคถ้าคุณอาอยากรู้นับหนึ่งสองสามพร้อมกันครับ
หนึ่ง
ไม่รู้นะ อันนี้มีคนหรือเปล่านะคะทุกคน อาจจะ เป็นเซิร์ฟวีโดยไม่เสียตังค์แล้วก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ มีหนึ่งคนนะคะ ก็คือ เออ ใครไม่รู้ ไม่ใช่เพื่อนเรานะ เอ้ย ไม่ใช่เพื่อนหนูนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
แล้วก็ดีๆตัดออกคนแรกคุณบุชไม่มอง
นิดเดียวนะคะ เป็นกำลังใจเชียร์กันหน่อยค่ะ คลิปนี้ ตอนนี้ห้านาที
ผมได้ยินมาว่าคุณไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยทั้งชีวิตจริงไหม
จะครึ่งแล้วนะคะทุกคน ห้านาทีจะครึ่งแล้ว
จริงครับจริง
จริงเหรอ
ต้องรีบเล่นหน่อยตรงนี้ก็จะถึงแล้ว
หมายถึงว่าแบบแฟนที่จริงจังนะครับมีคุยบ้างอะไรบ้าง
อ่าไม่เคยเรียกไม่เคยใช้คำว่าแฟนกับใครเลย
ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนี้กำลังดูใจใครบางคนอยู่จริงหรือเปล่า
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่สิ้นสุดหอคอยทาวเวอร์แล้ว
เออใช่ครับช่วงนี้มีคนคุยอยู่ครับ
แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างครับ
และเราก็จะ
เราก็คุยครับคุยกันมาแบบเจอไปกินข้าวกันได้ทุกวีคเลยครับแต่ก็
และเราก็จะลงไปโดย ความสวยงามสามสองหนึ่ง
จะต้นปีละแต่ก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่มันชัดเจน
ขอให้ความรักที่ดูดูกันอยู่นั้น
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
พัฒนากลายเป็นความรักที่มั่นคงและสวยงามให้ดูตลอดไปเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบุชครับ
วันนี้ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย